เอาอีกแล้วสู โอ้ยสู ขาหมูกรอบ เชฟเดย์เพิ่นมาออกงาน มาออกบูธกับครัวคุณต๋อย มันสิพลาดบ่ได้ มันสิพลาดบ่ได้ ให้แก๊ปไปซื้อมาเด้อ ชิ้นหนึ่ง กินนั่นก็กินมาหมดแล้ว กินกับอันหมั่นโถ MK แซ่บหลาย เอามาดูบรรยากาศเด้อ แล้วต้องเซลฟี่แน่ กินกับอันขาหมูกรอบคนดังเนาะ เพิ่นออกอันรายการครัวคุณต๋อย เนี่ย มันกรอบหลายเด้อ เฮาสามารถเทสกันว่ามันสิกรอบบ่ ลองจับเบิ่งมันก็กรอบเด้อ บางคนน่ะก็คิดว่าขาหมูมันสิต้องเหนียวๆ แม่นบ่ แต่พอเฮากินเด้อ เอากรอบคักเด้อ เพิ่นสิให้มาสองน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวกับน้ำจิ้มเค็ม แต่จริงๆ ก็บ่เค็มดอกนะครับ หรือว่ามือกูเค็มบุ <laughs> นะ อันนี้นะ โอ้ย แล้วก็คลี่ให้ดูนะ ไอ้ที่เขาโฆษณาในทีวีแม่นบ่ เขาก็ทอดกรอบๆ ออกมาใหม่ๆ แม่นบ่ เขาก็สิเอามีดเฉาะคือเฉาะฝรั่งเลยนี่แหม ปาดโธ่ อันนี้เพิ่นก็เฉาะมาให้เฮาเด้ เฉาะคืออันเฉาะผลไม้นี่แหม สิเฉาะสุดก็บ่สุด <laughs> แต่ว่าเฮาก็ลองเอามาแกะดูนะ มันสิกรอบคือเขาว่าบ่ ปรากฏว่ากรอบค่ะเด้อ ค่ะเด้อ ไผสิไปกินก็ไปสั่งอันเชฟเดย์ได้เด้อ พอดีเพิ่นมาอุดรก็เลยได้ไปซื้อให้ดอกนะ โอ้ย อยากสิเอาเนื้อให้ดูนะ บ่รู้สิจิ้มจั่งใดเนาะ มันกรอบอะ นะ เห็นบ่ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป ถ้าเกิดว่าบ่แม่นคนกินหลายเนี่ย ก็ซื้ออันน่องเดียวก็พอเด้อ เพราะว่ามันหลายนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยเป็นครอบครัวใหญ่ก็ซื้อสักสองอันก็สิพอดีตั๋ว แต่ว่าของโอปป้าเนี่ยกินอยู่สามคนก็กินบ่หมดเด้อ มันชิ้นใหญ่อีหลีเด้อ จำบ่ได้ดอกว่าราคาเท่าใด เพราะว่าให้แก๊ปไปซื้อ แล้วก็แก๊ปก็เก็บตังค์กับแม่พุ้นเด้ <laughs> แต่ว่าเฮาก็จ่ายเงินให้แม่นั่นล่ะ แต่ว่าจ่ายหลายบาท บ่ได้จ่ายเป็นค่าขาหมูอย่างเดียวเด้ นี่มันสิกรอบๆ จั่งซี้เลยนะ บางคนคิดว่ามันสิเหนียว คือปกติเนี่ยก็บ่เคยกินขาหมูที่กรอบได้จั่งซี้หรอกเด้อ ปกติสิเจอแต่ขาหมูแบบอันหยาบอยู่ในปาก สูเคี้ยวก็บ่ลง กลืนก็บ่เข้า โอ้ ติดคอบักคักเด้อ แต่ว่าอันนี้เพิ่นกรอบหลาย ก็เชิญกันไปกินเด้อ เพิ่นมีส่งให้เฮาไปไมโครเวฟนำเด้ ก็ลองไปสั่งเบิ่งเนี่ยนะ ขาหมูกรอบ บายเชฟเดย์นะครับเด้อ